สวัสดีครับลูกๆนักเรียน วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดนะครับ เรามาเรียน แบบฝึกหัดที่ 7.4 การบอกเวลาเป็นนาฬิกานะครับ ข้อ 1 อ่านเวลาช่วงกลางวัน และเติมคำตอบครับ นักเรียนมาดูนะครับ สังเกตเข็มยาวกับเข็มสั้น ถ้าเข็มยาวเนี่ย ชี้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเวลา1 ชั่วโมงพอดี ถ้าเข็มสั้นชี้เลข6ก็แสดงว่าข้อนี้ตอบอะไรครับ ข้อที่1นะครับเข็มสั้นชี้เลข6แสดงว่าเราต้องตอบอะไรครับกี่นาฬิกาครับ ตอบ6 นาฬิกา เติมเลข6ลงไปครับ6 นาฬิกา ข้อ2เข็ม สั้นชี้เลข8เข็มยาวชี้เลข12เพราะฉะนั้นข้อ2จึงตอบ8 นาฬิกาครับ8 นาฬิกาเติมเลข8ลงไป ข้อ3เข็มสั้นชี้เลข10เข็มยาว ชี้เลข12เพราะฉะนั้นข้อ3จึงตอบ อะไรครับ10 นาฬิกานะครับ ข้อ4เข็มยาวชี้เลข12เข็มสั้นชี้เลข3ถ้าเป็นเวลากลางวันเราต้องนับอย่างนี้ครับ ต้องนับว่า12 13 14 15เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ15 นาฬิกา มาดูข้อ5ครับ เข็มยาวชี้เลข12เข็มสั้นชี้เลข12ตอบ12 นาฬิกานะครับ ข้อ6เข็มยาวชี้เลข12เข็มสั้นชี้เลข5เราต้องนับนะครับอันนี้คือเที่ยงนะครับก็คือ12 นาฬิกา13 นาฬิกา14 นาฬิกา15 นาฬิกา16 นาฬิกา17 นาฬิกาข้อนี้ตอบ17 นาฬิกานะครับ อันนี้คือแบบฝึกหัดหน้า47นะครับนี่หน้า47ต่อไปเรามาต่อหน้าที่48นะครับ การข้อ 2 อ่านเวลาช่วงกลางคืนและเติมคำตอบนะครับ มาดูข้อแรก เข็มยาวชี้เลข 12 เข็มสั้นชี้เลข 1 ถ้าเป็นเวลากลางคืนก็คือ เป็นกี่นาฬิกาครับเป็น 1 นาฬิกาเติมเลข 1 ลงไปครับ1 นาฬิกานะครับ ไม่สับสนกับช่วงเวลากลางวันนะครับอันนี้เป็นช่วงเวลากลางคืนต้องเป็น 1 นาฬิกา ข้อ 2 เข็มสั้นชี้เลข 3 เข็มยาวชี้เลข 12 เพราะฉะนั้นก็คงเป็น กี่นาฬิกาครับเป็น 3 นาฬิกาก็คือตี 3อันนี้คือตี 1นะครับ อันนี้คือตี 1ก็คือ 1 นาฬิกา ทีนี้ตี 3ต่อไปข้อที่ 3 เข็ม ยาวชี้เลข 12 เข็มสั้นชี้เลข 5ก็เป็น5 นาฬิกาก็คือตี 5เติมเลข 5 ลงไปนะครับนักเรียน ต่อไปเข็ม ยาวชี้เลข 12 เข็มสั้นชี้เลข 7ถ้าเป็นเวลากลางคืนนะครับก็จะเป็น ถ้าชี้เลข 6 ก็เป็น 6 โมงเย็นก็คือ18 นาฬิกานะครับก็ต้องนับไป 12 นะครับอันนี้คือช่วงกลางวันนะครับ 12 13 14 15 16 17 18ตรงนี้เป็น 18 นาฬิกานะครับ ทีนี้ จะเป็นช่วงกลางคืนก็คือ 1 ทุ่มก็คือ 19 นาฬิกา นักเรียนต้องเติมเวลากลางคืนต้องเป็น 19 เติมเลข 19 ลงไปนะครับ 9 นาฬิกา มาดูข้อ 5 ครับ ข้อ 5 ก็เช่นกัน เข็มยาวชี้เลข 12 เข็มสั้นชี้เลข 9 เราต้องนับมา 18 19 20 21 เพราะฉะนั้น <coughs> ต้องเป็น 21 นาฬิกานะครับ ทีนี้ ข้อที่ 6 นักเรียนก็จะสงสัยนะครับเพราะว่าเข็มยาวกับเข็มสั้นชี้เลข 12 ถ้าเป็นเวลากลางคืนก็คือเที่ยงคืน เที่ยงคืนนักเรียนก็ต้องเป็นกี่นาฬิกาครับ 18 19 20 21 22 23 24ก็ต้องเป็น 24 นาฬิกานะครับ หรือ นาฬิกา หรือ จะตอบว่า 0 นาฬิกาก็ได้นะครับตอบว่า 24 นาฬิกาหรือ 0 นาฬิกาก็ได้นะครับ ก็มีค่าเท่ากันนะครับ สำหรับแบบฝึกหน้า 48 นะครับเรามาต่อหน้า 49 อ่านเวลาและเติมคำตอบ ก็คือแบบฝึกนี้เขาจะให้ดูว่าอันนี้เป็นนาฬิกาเป็นช่วงกลางวันและช่วงกลางคืนมันจะตอบไม่เหมือนกันนะครับนักเรียนมาดู เข็ม ยาวชี้เลข12เข็มสั้นชี้เลข6ถ้าช่วงกลางวันต้องเป็น6นาฬิกาถูกต้องเขาเติมให้แล้ว ส่วนช่วงกลางคืน ก็ต้องเป็นอะไรลูก ต้องเป็น12 13 14 15 16 17 18ต้องเป็น18นาฬิกานะครับ เติมเลข18ลงไป ต่อไปข้อ2ช่วงเวลากลางวัน กี่นาฬิกา เข็มสั้นชี้เลข5เข็มยาวชี้เลข12เพราะฉะนั้น ก็ต้องนับเป็น12 13 14 15 16 17นักเรียนต้องเป็นตอบเป็น17นาฬิกานะครับ ส่วนเวลากลางคืนก็จะเป็น5นาฬิกา คือตี 5นะครับ ข้อ3เข็มสั้นชี้เลข8เข็มยาวชี้เลข12ตอนกลางวันก็คือ8นาฬิกา ส่วนตอนกลางคืน ต้องนับใหม่นะครับต้องนับใหม่18 19 20เพราะฉะนั้น ช่วงกลางคืนก็ต้องเป็น20นาฬิกา ข้อ4นะครับ เข็มสั้นชี้เลข12เข็มยาวชี้เลข12เพราะฉะนั้น ก็คือตอนกลางวันก็คือตอนเที่ยงก็คือ12นาฬิกาก็คือเที่ยงตรงนะครับ ส่วนตอนกลางคืน ก็ต้อง ทำเป็น อะไรครับ ข้อที่แล้วตอบแล้วนะครับก็คือ24นาฬิกา หรือ ตอบได้2อย่างก็คือ0นาฬิกานะครับ ข้อที่5เข็มยาวชี้เลข12เข็มสั้นชี้เลข10ต้องตอบเป็น ช่วงกลางวันต้องเป็น10นาฬิกาส่วนช่วงกลางคืนก็ต้องนับไปนะครับ ก็คือ18 19 20 21 22 22นาฬิกาถูกต้องครับ ข้อ6เข็มสั้นชี้เลข3เข็มยาวชี้เลข12ตอบช่วงกลางวันต้องอะไรครับก็ต้องเป็น12 13 14 15ต้องตอบ15นาฬิกาเติมเลข15ลงไป เข็ม ในช่วงเวลากลางคืนเข็ม สั้นที่เลข3เข็มยาวที่เลข12เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่า3นาฬิกานะครับอันนี้คือข้อ 5 ข้อ 6 แล้วก็หน้าที่ 49 นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็มี วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับก็คือหน้า 47 48 49 ครับ ให้นักเรียนฝึกบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับ